ครัวคุณต๋อยวันนี้เราอยู่กันที่
อยู่ที่เกาะยออำเภอเมืองจังหวัดส่งขลาค่ะ
ร้านอะไรครับ
ร้านโคโคโรเค้กเค้กจำปาดะขนุนเกาะยอค่ะ
ร้านเนี้ยเราเปิดมานานกี่ปีแล้วครับ
เปิดมา10 ปีแล้วค่ะ
และนี่คือบางส่วนนะ อันนี้คือบางส่วนเท่านั้นนะ ร้านเราเนี่ยครับเห็นบอกว่าเราทำจากวัตถุดิบท้องถิ่นเลย
ใช่ค่ะเราก็จะเน้น
ครับ
จำปาดะขนุนเกาะยอค่ะ
ครับ
ส่วนแบ่งเราก็มาทำขนมได้นะคะ
ครับ
ค่ะ ตัวอย่างขนมของร้านนะคะจะมีทาร์ตจำปาดะราดซอสธัญเอ้ยทาร์ตธัญพืชราดซอสจำปาดะค่ะ
แนะนำเลย ครับ
คุกกี้จำปาดะธัญพืชคุกกี้จำปาดะนะคะ เรายังมีจำปาดะทอดทุกฤดูกาลนะคะสำหรับที่ร้าน แล้วก็มีเปี๊ยะจำปาดะด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะนอกจากนี้ก็จะมีคัพเค้กนะคะเป็นเนื้อชิฟฟ่อนนะคะ เค้กหม้อแกงจำปาดะค่ะหม้อแกงแมทจำปาดะ layer cake จำปาดะนะคะนอกจากนี้เราก็จะมีทำจากผลไม้ท้องถิ่นนะคะ ก็มี
ครับ
ลูกโนดนะคะลูกนุ้นแล้วก็มะพร้าวค่ะ
ครับและที่พลาดไม่ได้คือ
เค้กจำปาดะก้อนกลมนะคะ ตัวนี้เป็น signature ของทางร้านเลยค่ะรสชาติจะหอมละมุนมากๆแล้วก็นุ่มละลายในปากเลยค่ะ
นอกจากนั้นเราจะมีเมนู
ท้องถิ่นนะคะก็คือยำสาหร่ายผมนางเกาะยอนะคะ
ท้องถิ่นนะ
ตัวนี้อร่อยมากค่ะแล้วก็เปี๊ยะแกงไตปลาค่ะ
ครับ และมุมเครื่องดื่มล่ะครับ
นอกจากนี้นะคะเรายังมีเครื่องดื่ม signature นะคะ ก็จะมี ชาไทยเฉาก๊วยมะม่วงเบาปันกาแฟน้ำตาลสดและก็ signature ก็คือ จำปาดะสมูทตี้ค่ะ
ครับ และถ้ามาจังหวัด
ส่งขลานี่ค่ะ อย่าลืมแวะมาที่ร้านโคโคโรเค้กเกาะยอนะคะค่ะเรามีสินค้ามากมายให้ทุกท่านเลือกสรรแล้วก็มีเครื่องดื่มนะคะ ให้ซื้อเป็นของฝากกลับบ้านได้นะคะ
ครัวคุณต๋อย
ถ้าไม่มากินถือว่าผิด
โอเคครับปักหมุดมาเลย
ก็แม่นอง
ร้อยทวีร้อยจัง
เชิญครับ